แต่ยังไม่มีสัตว์ขี่บ้างเนี่ย เหลือต้นกับพี่ฝันยังไม่มีใช่ไหม
มีครับ แต่ผมไม่ได้ขี่
เอาสัตว์แรพี่มียังไม่มีฮะมีแต่
มา มาอ๋อแลไม่มี เก็บไว้มังกรแล้วนะ
แต่ดีเซิร์ตมา เอ๊ะไปไปไปมันมาแล้วแหละ
ไม่เห็นวิ่งเลย
มาแล้ว เอาแล้วมันซัดกูแล้ว
เจาะว้าว
<laughs> เฮ้ยรอแล้วรอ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  แป๊บนึงแป๊บนึง skill หายแล้วกัน รักษาตัวรักษาเนื้อรักษาตัวกันนะ ไปโดนพิษมันนะ โอ้โหกี่ล้านอ่ะ สองหลอดหายเลย
แค่ตู้
มึงที่จริงมึงต้องใส่แหวนตู้มานั่นน่ะ
เอ้ยกูไปหย่อนแม่ง
มาแล้ว มันใส่เลเซอร์กูใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้ยโดนสต็อป
ติดพิษเหรอเฮ้ยไอ้เหี้ย แก้นั่นไปแล้วไม่เป็นไร ตายเป็นวุ้น เดี๋ยวให้ต้นกินก่อนต้นเลือดน้อย กินดิฟโบ15นั่นแหละ
โอ้
ใจเย็นอยู่เนี่ยลากไปไกลมากเลย ปล่อยเลเซอร์เลยแล้ว
จัดไปไหน
ตัวเทพตัวเทพ ตัวเทพ คิวพร้อมนะ
แล้ว
เดี๋ยวไฮให้
อ๋อเหลือตั้ง 200,000
คาราฮานเอาไงวะ
ฮะ
คาราฮานเอาไงวะ
ทีเดียวล้มเลย
ว่ามึงคิดว่าพวกมึงไม่แข่งกันเหรอ
ถ้ามันนับก็ค่อยเข้าแล้วถ้าไม่นับ กดไว้ๆอ่ะ
<laughs> เข้าเหี้ยอะไรล่ะแข่งดิ
ก็กดไว้ๆอ่ะมันทัน
<laughs> ว่ามีล้มงานเนี้ย
เชื่อสิ เออ จัดให้มันตายอ่ะ
<laughs>
ตู้ได้ยังเนี่ย
ย้อนได้แล้ว
ไปเดี๋ยวได้ตู้ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวกินด้วยก่อน ไม่รีบไม่รีบใจเย็น
อืม
มึงต้องไปอำแหวนมาน่ะ
ตู้แม่งกูอยากจะร้องเลยสัส
เป็นไงบ้างครับพี่
อืม
โอ้โห
ตู้ขยะ ให้เลือดน้อยกินไปก่อน นั่นไง20
เลย
เหลือ
ผมเหลืออยู่150,000คนเลือดน้อยกว่าผมกินไปก่อน
เหลือ 190,000
ผมเหลือ 100,000ผมเหลือ 100,000
กินไป กินไป สดชื่นไหม
ทรมานใช่ไหม
เอ็มดิฟกัน โอ้โหแล้วไม่มี MR เนี่ย
รอบียอนก่อนไหม
ใช่ไม่มี
30
แล้วไม่มีไอ้นี่อ่ะทำไงวะเนี่ย ไอ้อันติผ้า โดนพิษยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวให้ไม่ให้
ว่ามีล้ม
ก็คือไฮแล้วก็ ยาวเลยนะ
ใครก็ต้นคิดวะเนี่ยลงมาไม่มีขา ไอ้ต้นคิดเนี่ย
ไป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 
กี่วิอ่ะ
มาบัฟก่อนไหมมาบัฟก่อน
ปั๊บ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 
โอ้ย เข้าก่อนเข้าก่อน มา หาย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 
ไปแล้ว
อือหือ
เออ
ป่ะ
เอาไม่มีหย่อนวะ
แล้วจะบิยอนทำไมมันเหลือหลอดเดียวแล้วไอ้เหี้ย
มันก็ต้องแล้วมึงจะไม่ได้ตู้กับข้าวเว้ย
เอากูบิยอนให้
ไหนอ่ะ
ตกข้าวมึงกูแย่มากเลยว่ะ
ไงไง ไปฝันกินก่อนนะ
โนโนกินเลย
เอา
สดชื่น15,000
ไอ้เหี้ย โอ้ตู้มึงแม่งเน่าจริงว่ะ
โอ้
ไอ้มึงต้องทำได้ละ ไอ้แมงมุมผ่านแมงมุมอ่ะ
เก็บหน้ากากไว้ก่อน
ยอน50เอาไงตัวแรก ไหม สองบิยอนนะ
เดี๋ยวไฮให้เดี๋ยวไฮให้กันเหนียว
แล้วคาราฮานตอนแข็งจะเอาไงวะเนี่ย
ก็
ก็บอกอยู่
เอาตายเลยไง
ใครจะดีดลงมา
ไม่ต้อง อย่าให้ต้องพอมันลอยขึ้นไอ้ต้องมึงใช้อันติมันได้ตีน้ำแข็งอ่ะ
โอเคโอเค
ตายอันติ30 ล้านนะตีน้ำแข็งอ่ะ ตาย
อ๋อปะปะ
ไป
ไม่ต้องรีบนะ
ว่ามีสักศพแล้วล่ะตรงเนี้ย
โอ้
เอาเดี๋
โดนแล้ววะ
ยวหายให้เดี๋ยวหายให้ เดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยวหายให้ ไอ้เหี้ยกด skill ผิด ไปไปไป ย้อนหน่อย
ย้อนไปแล้ว
ไปไป เฮ้ยเฮ้ยเลือดเราเหลือเยอะอยู่ เฮ้ยเลือด
เหลือ 120,000แล้ว
ใค
ดีไฮมาพอดี
รไม่ถึงแสนบ้างไหม
เหลือ 120,000
120,000 120,000
120,000เหมือนกัน
54,000
50,000พี่ฝันไม่กินไว้เนี่ย
น่ะมาแล้วเลือดน่ะกินเลย โอ้21,000เยอะเยอะ
ยังไงอีกอันหนึ่ง
อุ้ยไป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 
โอ้สดชื่น
โอ้รอบนี้ ที
โอ MP
เฮ้ย แอทแท็ก
ไม่เดี๋ยวต้องรอบียอนก่อน
20 เปอร์ไปกิน
เฮ้ยไก่
20
ใครกินอ่ะ
กินเลยกินเลยกินเลย
ผม120,000
เออแสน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 หนึ่งกินนะ กินไปเลย
กินไป
เอาไป
เอากินไปเลยใครก็ได้
หายนะ
เดี๋ยวหาย
ไม่เกี่ยว
เอาอยากกินนะแต่
กินวุ้นอีก
โอ้ย40,000เว้ย
โอ้โหจะโดน
มันสดชื่น จะรอตู้อีกรอบไหม รอได้เราไม่รีบ
รอไหม
เอาเข้าไปข้างในก็ได้ไป
บูทให้พี่ฝันบูทดิ
จะได้บูทให้
เข้าไปข้างในก็ได้ รอข้างใน
บูทก่อนนะ เดี๋ยวให้ เดี๋ยวไฮจะไฮดีไหม
หายเลยดีกว่าเพราะไงเราฆ่ามันตายก่อน60 วิอยู่แล้วแหละ
เราเอามันตายนะเอาให้ตายนะ
ก็ใช่ไงแล้วเดี๋ยวพอมันเกิดมาไฮเลย
วันหลัง ไม่มีพระ <laughs> ไม่เอาแล้วนะ <laughs> เหี้ยทรมานว่ะ
เพราะผมโดนเวทแรงเผื่อไปโดนน้ำผงน้ำแข็งขึ้นมาซวย
อืม